ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง ไทยเปิดหน้าชก ฟ้องฮุนเซนฮุนมาเน็ตสะเทือนกรุงพนมเปญเปิดภารกิจล่าขุมทรัพย์ตระกูลฮุน แฉเส้นทางเงินสีเทาในไทย เตรียมยึดขายทอดตลาดเยียวยาคนไทย หมายแดงอินเตอร์โพลฝันที่เป็นจริงหรือแค่คำขู่ เมื่อผู้นำกัมพูชาตกเป็นผู้ต้องหาข้ามแดน โลกแคบลงทันตาเห็น เมื่อตระกูลฮุนอาจกลายเป็นบุคคลต้องห้าม เดินทางไปไหนก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆ เมื่อไทยเอาจริง อย่าเผลอเหยียบแผ่นดินไทย ฮุนเซนฮุนมาเน็ตโผล่มาเมื่อไหร่ มีสิทธิ์เกมทันที เทียบชั้นอาชญากรข้ามชาติ
อือหือสมชของไทยเราเอาจริงเอาจังมาก ถึงขั้นฟ้องฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2569 ท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช คุณฉัตรชัย ท่านออกมาเปิดเผยว่า ท่านกับทีมอัยการได้เดินทางไปที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์เพื่อยื่นฟ้องฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และลูกชายหัวแก้วหัวแหวน คุณมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบัน คือเรื่องมันสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ปะทะกันที่ชายแดนเมื่อช่วงปลายปี 2568 ต่อเนื่องมาถึงต้นปี 2569 ครับ ที่ทหารเขมรเขาสั่งการให้มีการสู้รบ ยิงถล่มเข้ามา จนพี่น้องคนไทยเราตามแนวชายแดนได้รับความเดือดร้อน ทางสมชเขาก็เลยไม่ทนและ ในเมื่อฮุนเซนสั่งการให้ลูกน้องทำร้ายคนไทย ในฐานะคนสั่งการก็ต้องรับผิดชอบ
โอ้โห แล้วแบบนี้เราฟ้องเขาข้อหาอะไรบ้างคะ
จัดหนักสองทางเลยครับ ทั้งอาญาและแพ่ง ทางอาญานี่คือฟ้องในฐานะผู้สั่งการให้เกิดการกระทำผิดทำให้คนไทยตายและทรัพย์สินเสียหาย เป้าหมายคือเอาให้ถึงขั้นออกหมายจับ พอมีหมายจับปุ๊บ ถ้าสองพ่อลูกนี่เผลอเข้ามาไทยเมื่อไหร่คือรวบทันที และที่เด็ดกว่านั้นคือจะส่งเรื่องไปที่ตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเพื่อขอออกหมายแดงให้ทั่วโลกช่วยกันจับด้วย ส่วนทางแพ่งคือฟ้องเรียกค่าเสียหายครับ ถ้าศาลตัดสินว่าผิดจริง ไทยเราจะตามไปยึดทรัพย์ของตระกูลฮุนและพวกพ้องที่แอบซุกไว้ในเมืองไทย เอามาขายทอดตลาด เอาเงินมาเยียวยาคนไทยที่โดนลูกหลงครับ
เรียกได้ว่าเอาจริงแบบเปิดหน้าชกไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ขู่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ ไทยเราจัดให้แบบสุดซอย และงานนี้ไม่ใช่แค่ทางวาทกรรมเหมือนที่ผ่านๆมา เพราะมันคือการดำเนินการตามมติของสมช ที่วางแผนกันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว จนมาถึงรัฐบาลรักษาการของนายกอนุทิน การที่ระดับเลขาสมช ลงพื้นที่ไปฟ้องเองที่สุรินทร์พร้อมอัยการ มันทำให้เห็นว่าหลักฐานเราพร้อมครับ เราไม่ได้ฟ้องลอยๆ แต่เรามีบันทึกความเสียหาย มีพยาน มีหลักฐานการสั่งการสู้รบ ที่ทำให้คนไทยเดือดร้อน เป้าหมายคือต้องการให้โลกเห็นว่ากัมพูชาคือผู้กระทำและไทยใช้กฎหมายเข้าสู้ ไม่ได้ใช้กำลังป่าเถื่อนเหมือนเขมร
ชัดเจนค่ะ แล้วทรัพย์สินที่บอกว่าจะยึดเนี่ยฮุนเซนเขามีทรัพย์สินอะไรในไทยเหรอคะ
โอ้โห ต้องบอกก่อนว่าตระกูลฮุนและเครือข่ายเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินมาฝากธนาคารในชื่อฮุนเซนตรงๆหรอกครับ เขาฉลาดกว่านั้น เขาใช้ระบบนอมินีหรือตัวแทน และใช้เครือญาติครับ ตัวละครสำคัญก็คือหลานชายอย่างฮุนโตครับ คนนี้แหละ key man เลย คือเขาเป็นหลานชายฮุนเซนที่มีประวัติพัวพันกับธุรกิจสีเทาๆเยอะมาก ทั้งเรื่องยาเสพติดที่เคยเป็นข่าวในออสเตรเลีย และเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา และยังมีความเชื่อมโยงกับบริษัทชื่อ LHRASEN Investment ซึ่งทำธุรกิจปั๊มน้ำมันและพลังงาน บริษัทนี้มีเครือข่ายโยงใยเข้ามาทำธุรกิจค้าขายกับไทยครับ นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายการเงินอย่างฮุยวันเพที่พัวพันกับการฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งมีรายงานว่ามีการกว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ ทั้งคอนโดหรูแถวสุขุมวิทบ้านพักตากอากาศที่ภูเก็ต โดยใช้ชื่อนอมินีถือครอง
อือหือ มูลค่ามันเยอะขนาดไหนคะ
มหาศาลครับ เมื่อปี 2568 ตำรวจไทยเคยบุกค้นเครือข่ายพันธมิตรของฮุนเซน อย่างก๊กอาน เจ้าพ่อคาสิโนเกาะกง ยึดทรัพย์ได้กว่า 1,100 ล้านบาท นั่นแค่คนเดียวนะครับ ถ้าเรารื้อระบบนอมินีของฮุนโต และเครือข่ายตระกูลฮุนทั้งหมดออกมาได้ มูลค่าทรัพย์สินที่ซุกอยู่ในไทย ทั้งในรูปของที่ดิน คอนโด หุ้นและเงินฝาก น่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทแน่นอน เอามาขายทอดตลาดนี่สร้างบ้านใหม่ให้คนไทยชายแดนได้ทุกหลัง แถมเหลือเงินมาพัฒนาประเทศได้อีกเยอะเลย
น่าจะกวาดล้างได้สักทีนะคะ แล้วหมายแดงอินเตอร์โพลเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงไหมคะ เพราะเขาเป็นถึงผู้นำประเทศ
อันนี้เป็นด่านหินเลยครับ เรื่องหมายแดงของตำรวจสากลเนี่ยตามกฎของอินเตอร์โพลมาตรา 3 หรือว่า Article 3 เขาห้ามยุ่งเรื่องการเมือง การทหาร ศาสนา ปกติแล้วถ้าเราไปขอออกหมายจับผู้นำประเทศอื่นด้วยข้อหาที่เกี่ยวกับการสู้รบชายแดน อินเตอร์โพลเขามักจะมองว่าเป็นเรื่องการเมือง และเขาก็จะปฏิเสธครับ เหมือนอย่างกรณีทักษิณในอดีต หรือผู้นำยูเครนบางคน เขาก็ไม่ค่อยออกให้
อ้าว แล้วแบบนี้ที่เราทำไปจะสูญเปล่าเหรอคะ
ไม่สูญเปล่าครับ คือถึงแม้โอกาสที่อินเตอร์โพลจะออกหมายแดงให้ผู้นำที่ยังอยู่ในตำแหน่งจะยากมาก เพราะเขามีความคุ้มกัน แต่สิ่งที่เราทำคือการประจานและกดดันครับ การที่เราส่งเรื่องไปพร้อมหลักฐานความเสียหายของพลเรือนไทย มันคือการบอกชาวโลกว่านี่ไม่ใช่นักการเมือง นี่คืออาชญากรที่ทำร้ายประชาชน ถึงอินเตอร์โพลไม่ออกหมายแดงให้วันนี้ แต่ประวัติมันจะถูกบันทึกไว้ครับ ว่าคนคนนี้มีคดีติดตัว และถ้าวันไหนเขาหลุดจากอำนาจเมื่อไหร่ หมายแดงนั้นอาจจะทำงานทันทีเหมือนระเบิดเวลาครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเกมยาวสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วถ้าเขาโดนหมายแดงแปะหน้าเมื่อไหร่ บอกเลยว่านรกครับ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตจะกลายเป็นนักโทษหนีคดีระดับโลก การเดินทางไปต่างประเทศจะลำบากสาหัส โดยเฉพาะประเทศทางฝั่งยุโรป อเมริกา หรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจ๋าๆ พวกนี้เขาซีเรียสเรื่องสิทธิมนุษยชน ถ้ามีหมายแดงโชหราอยู่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง เขาอาจจะโดนกักตัวหรือปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศได้เลยครับ จะไปช้อปปิ้งปารีส ไปหาหมอที่สิงคโปร์ หรือไปประชุมที่นิวยอร์ก ก็ต้องระแวงหน้าพะวงหลังตลอดเวลา
อือหือ แบบนี้จะเหลือที่ยืนบนโลกใบนี้ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ก็คงเหลือแค่ไม่กี่ที่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่ศีลเสมอกัน หรือประเทศที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันมากๆ อย่างเช่นจีน หรือประเทศเผด็จการบางแห่งที่อาจจะยังเปิดประตูรับ แต่เดี๋ยวนี้จีนเขาก็เริ่มระวังตัวครับ เพราะเขากลัวเสียภาพลักษณ์เรื่องจีนเทาเหมือนกัน
สรุปคือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนี่อาจจะต้องขังตัวเองอยู่แต่ในกัมพูชา หรือไปได้แค่ไม่กี่ประเทศที่เขาซื้อไว้ได้ เพื่อนฝูงในเวทีโลกจะค่อยๆหายไป เพราะไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมกับคนที่โดนตราหน้าว่าเป็นอาชญากรทำร้ายเพื่อนบ้าน
คือถ้าเขาเผลอเหยียบแผ่นดินไทยเข้ามา ไทยเราจะจับจริงเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ท่านเลขาสมชพูดชัดเลยครับว่า ถ้าเจอเมื่อไหร่จับทันที ไม่มีข้อยกเว้นครับ ไทยเราเป็นนิติรัฐ กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย แม้ว่าในความเป็นจริงเขาคงไม่เดินเข้ามาให้จับง่ายๆ แต่ประกาศนี้มันเหมือนฉีกหน้าทางการทูต บอกว่าเขาไม่ใช่แขก VIP อีกต่อไป แต่เป็นผู้ต้องหา โอ้โห จากเป็นนายกกัมพูชาที่เคยบินมาไทย ตอนนี้กลายเป็นบุคคลต้องห้าม แค่คิดจะบินผ่านน่านฟ้าไทยยังต้องเสียวสันหลังเลยครับ เรียกได้ว่าตัดขาดความสัมพันธ์แบบขาดสะบั้นในทางปฏิบัติ
ถ้าให้เทียบเนี่ยมีอาชญากรข้ามชาติที่เคยโดนแบบนี้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ อย่างวิกเตอร์ ยานุโควิช อดีตประธานาธิบดียูเครน รายนั้นก็โดนอินเตอร์โพลออกหมายแดงช่วงหนึ่ง ชีวิตพังทลายต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปพึ่งใบบุญรัสเซีย กลับบ้านก็ไม่ได้ ทรัพย์สินก็โดนยึด หรือแก๊งค้ายาข้ามชาติหลายคนที่ชีวิตต้องจบลงเพราะหมายแดง ไปไหนก็ไม่ได้ สุดท้ายก็จนมุม ตระกูลฮุนก็กำลังเดินรอยตามเส้นทางนี้ครับ จากผู้ยิ่งใหญ่คับฟ้าอาจจะต้องจบลงด้วยการเป็นผู้ลี้ภัยไร้แผ่นดิน หรือต้องหลบหลบซ่อนๆไปตลอดชีวิต
ภาพลักษณ์ของเขานี่น่าจะป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ ภาพลักษณ์มันคือความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ เงินทองหาใหม่ได้ แต่เกียรติยศนี่พังแล้วกู้ยาก การถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญาว่าสั่งทำร้ายคน สั่งทำลายทรัพย์สินชาวบ้าน มันทำให้ภาพลักษณ์ผู้นำผู้สร้างสันติภาพ ที่ฮุนเซนพยายามสร้างมาตลอดหลายสิบปี พังครืนลงมาต่อหน้าต่อตา ในสายตาชาวโลก เขาจะกลายเป็น warlord หรือขุนศึกบ้าอำนาจที่รังแกเพื่อนบ้าน ความน่าเชื่อถือในการเจรจาการค้าการทูตจะลดฮวบ นักลงทุนต่างชาติที่ไหนจะกล้าไปลงทุนในประเทศที่มีผู้นำเป็นผู้ต้องหาล่ะครับ
นั่นสิคะ ใครจะกล้าเสี่ยง
คือจากผู้นำสู่ผู้ต้องหาบอกเลยว่าสถานะในประเทศเขาเองจะสั่นคลอนแน่ๆครับ ตอนนี้เก้าอี้ของฮุนมาเน็ตก็เริ่มร้อนแล้ว ฮุนเซนเองก็เคยขู่ว่าถ้าลูกทำไม่ได้ดังใจ จะกลับมาเป็นนายกเอง ยิ่งมาเจอคดีจากไทยแบบนี้ มันเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามในกัมพูชาโจมตีได้ว่า ผู้นำพาประเทศไปขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน จนตัวเองเดือดร้อน ประชาชนเขมรที่ทำมาหากินชายแดนเขาก็เดือดร้อนไปด้วย แรงกดดันจากภายในนี่แหละครับที่น่ากลัวที่สุด อาจจะเกิดรอยร้าวในกองทัพ หรือในพรรครัฐบาลของเขาเองก็ได้
แล้วเขาจะดิ้นยังไงคะ ไทยรุกหนักขนาดนี้
เขาก็ต้องดิ้นรนทุกวิถีทางครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีทางโซเชียลมีเดียขู่จะแฉความลับนักการเมืองไทยบ้าง หรือพยายามวิ่งเต้นทางการทูตไปฟ้องลูกพี่ใหญ่อย่างจีน แต่ลึกๆแล้วเขากลัวครับ กลัวว่าจะเสียทรัพย์สินที่ซุกไว้ในไทย กลัวว่าจะเสียอำนาจ และกลัวว่าวันหนึ่งถ้าเขาหมดอำนาจขึ้นมาจริง ๆ ไทยจะเอาจริงถึงขั้นลากคอเขามาขึ้นศาล เดิมพันครั้งนี้มันสูงถึงขั้นอิสรภาพและความอยู่รอดของตระกูลเลยทีเดียวครับ
แล้วแผนยึดทรัพย์เพื่อเยียวยาคนไทยจะทำได้จริงไหมคะ คือถ้าทำได้จริงนี่ก็ดีเลย
อันนี้ทำได้จริงและทำได้เร็วด้วยครับ เพราะกฎหมายฟอกเงินของไทยหรือปปง เขามีอำนาจยึดทรัพย์สินไว้ชั่วคราวได้เลย ถ้ามีเหตุอันควรสงสัย ไม่ต้องรอคดีอาญาจบ แค่พิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนี้เกี่ยวโยงกับเครือข่ายฮุนโต หรือนอมินีที่ทำผิดกฎหมายก็ยึดได้แล้ว ซึ่งไทยเรามีข้อมูลพวกนี้อยู่ในมือเพียบ จากการสืบสวนทลายแก๊งจีนเทาก่อนหน้านี้ ทั้งโฉนดที่ดิน บัญชีธนาคารที่จะถูกอายัดจริงๆ ขายทอดตลาดได้เงินสดๆ มาเยียวยาพี่น้องสุรินทร์ ศรีสะเกษได้จริงๆ งานนี้รอดูเลยครับ
สงครามกฎหมายครั้งนี้มันน่ากลัวกว่ากระสุนปืนอีกนะคะ
ใช่แล้วครับ สงครามกฎหมายหรือนิติสงครามมันทำลายอนาคตได้เลย การที่ไทยทำแบบนี้มันคือการตัดท่อนน้ำเลี้ยง ทำลายความชอบธรรมและจำกัดพื้นที่ยืนของตระกูลฮุนในโลกใบนี้ และสร้างความเสียหายที่ลบไม่ออกติดตัวไปจนตาย อาจจะส่งผลถึงลูกหลานที่ต้องรับมรดกบาปนี้ต่อไป มันจะทำให้เขากลายเป็นคนนอกคอกของสังคมโลก และสูญเสียทรัพย์สินมหาศาลที่กอบโกยมา นี่คือการเอาคืนที่เจ็บแสบและเลือดเย็นที่สุดของยุทธศาสตร์ความมั่นคงไทยตอนนี้ เรียกได้ว่ากองทัพและหน่วยงานของไทยเราสู้ยิบตาเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน ทันและมิน สวัสดีครับ